กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง T21 Gold นะคะวันนี้ก็พามาแลกโค้ดร้าน playid-ff แล้วกันนะฮะโอเค ก่อนอื่นนะครับให้เรามาดูรหัสโค้ดตรงคำว่าประกาศก่อนนะฮะคุณดูโอเคมา นี่ครับเขาจะเขียนรหัสโค้ดไว้ตรงท้ายเลยครับ 4860 นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปแลกโค้ดกันเลยนะฮะคุณดูโอเคครับส่วนวิธีการแลกโค้ดนะฮะคุณดูให้ทุกคนครับเข้าไปที่เติมเงินนะครับแล้วเข้าไปที่จำหน่ายให้ทุกคนอ่านว่ากรอก gift code รับเงินจากร้านค้านะครับ นี่แล้วก็ใส่รหัสโค้ดได้เลยนะครับ นี่ส่วนใครมองเห็นโค้ดไม่ชัดนะให้คนดูสามารถเข้าไปดูได้ทางหน้าเว็บเลยนะครับคนดูโอเคครับมาเรามาแลกโค้ดก่อนอื่นครับมาดูยอดเครดิตครับยอดเครดิตมี0 บาทนะฮะคนดูโอเคมาเรามายืนยันการเติมโค้ดกันเลยดีกว่าฮะ โอเคนะฮะคนดูโค้ดยังใช้งานได้อยู่นะครับก็อย่าลืมไปรับโค้ดกันด้วยนะคนดูเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้านใช้โค้ดไว้ให้ใต้คลิปนะฮะคนดูโอเคมา ดูซิว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้เราได้มา 99 เครดิตนะฮะคนดูก็วันนี้นะพี่อาจจะไม่ได้จัดอะไรให้ดูนะฮะเดี๋ยวพี่จะทิ้งเป็น user และรหัสผ่านให้คนดูไปจัด ID ตามใจชอบเลยนะฮะคนดูโอเคฮะก็ตอนนี้นะฮะก็เป็นช่องใหม่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะคนดูโอเคใครอยากได้ Blox Fruits ก็ไปจัด Blox Fruits นะครับใครอยากได้ ID Free Fire ก็ไปจัด Free Fire ส่วนใครได้รหัส user นี้ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะฮะคนดูโอเคฮะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะฮะคนดูคอยติดตามชมว่าคลิปหน้านะครับเราจะไป พาไปแลกโค้ดร้านไหนนะฮะคนดูโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคนดูก็อย่าลืมนะใครได้โค้ดเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคนดูแล้วใครได้ user ของอันนี้ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะโอเคฮะคนดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม